ข้าวผัดน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอม กะปิผัดหอมๆ ไข่ชะอมคำโตๆ ทานเจก็ทานได้ค่ะ ไข่ยังทำจากแป้งถั่วลูกไก่นะคะ เราใส่เกลือดำ ใส่ผงขมิ้น เพื่อนๆก็ทยอยเติมน้ำนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีแรงเหมือนโกรธสามีเลยค่ะ ไข่จะได้ฟูๆ หลังจากนั้นก็ใส่ชะอมลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราก็นำไปเจียวได้เลย เจียวให้เกรียมๆทั้งสองด้านนะคะ จะได้หอมๆ จากนั้นก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ส่วนน้ำพริกกะปิเจ เราตำพริกแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป กะปิเจที่ทำจากถั่วเหลือง ใส่มะเขือพวง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว ผงซุปเห็ดหอม ชิมดูนะคะ ให้ได้รสที่ใช่ เยี่ยมค่ะ จากนั้นก็นำไปผัดกับข้าวสวยได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ทานคู่กับน้ำพริก แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆที่เราชอบค่ะ ราดลงบนไข่แบบนี้เลย ไข่ชะอมคำโตๆ อืม อร่อยค่ะ